สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Mini World Creata นะครับเวอร์ชัน 1.3 นะ สิ่งที่อัปเดตเข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวเห็ดเรืองแสงนะครับสังเกตว่า map ตอนนี้นะทุกคนนะบริเวณบล็อกที่เป็นบล็อกถ่านหินเดิมนะครับที่มันเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำแข็งที่ติดไฟได้เนี่ย มันจะมีเห็ดเรืองแสงขึ้นอยู่แบบนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่า มันจะโดยเฉพาะตอนกลางคืนน่ะเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นจุดเรืองแสงแบบนี้นะครับ นี่นะทุกคนนะแต่มันไม่ได้ขึ้นทุกบล็อกนะครับมันไม่ได้ขึ้นทุกบล็อก เนี่ยมันก็จะสุ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆจุด spawn เริ่มแรกอ่ะพี่สังเกตว่ามันจะขึ้นเยอะนะครับ ในบริเวณที่ห่างไกลออกไปก็อาจจะหายากขึ้นนะ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับประโยชน์ของมันคืออะไร ถ้าหากเวลาเรา นะครับทุกคนครับมาเก็บเห็ดนะทุกคนนะมาเก็บไอ้บล็อกเนี้ยนะครับ แล้วก็ขุดออกไปอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทั้งเห็ดนะครับแล้วก็ได้ทั้งบล็อกนะครับออกมาเลยนะ เรากด play mode ก่อนนะครับ ขุดนะครับทุกคนครับเนี่ยพี่ก็จะได้เห็ดใช่ไหมแล้วเวลาเราตีบล็อกแตกนะครับนี่เราก็จะได้ทั้งถ่านหินออกมานะครับแล้วก็จะได้เห็ดด้วยนะเป็นเห็ดเรืองแสงนะครับนี่นะครับเราก็ขุดเอานะครับเราก็จะได้เห็ดเรืองแสงแล้วก็ถ่านหินมานะประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับทุกคนครับก็คือตรงนี้ทุกคนเราสามารถเอามา craft เป็นโคมไฟได้นะครับ ใช้เห็ด2อันนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ไม้นะครับใช้ไม้ใช้หินนะครับแล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นโคมไฟนะครับไม้หรือโคมไฟหินนะครับมันก็จะมีสองหน้าตานะทุกคนนะแต่ว่าประโยชน์เหมือนกันนะครับก็คือส่องสว่างในตอนกลางคืนได้นะครับ แบบนี้นะทุกคนนะมี2สีนะครับสีหนึ่งเป็นไม้นะครับแล้วก็สีหนึ่งเป็นหินแบบนี้นะครับก็ อันนี้ก็คือมาชดเชยนะทุกคนนะจากการที่เราใช้คบไฟนะครับแล้วใช้ไปมันก็จะดับใช่ไหมทุกคน หรือบางทีเป็นแบบเนี้ยทุกคนฝนตกนะครับเนี่ยถ้าฝนตกปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะเราเอาคบไฟวางข้างนอกเห็นไหม มันจะดับหมดเลยนะครับมันจะดับหมดเลยแล้วเราก็ต้องแบบ หาอะไรมาบังคบไฟแบบนี้นะครับทุกคนครับเพื่อไม่ให้มันเปียกฝนนะครับเสร็จแล้วก็ วางคบไฟไว้นะครับมันก็ถึงจะสว่างนะ หรือเราทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ดับเองอ่ะคบไฟนะครับเดี๋ยวนี้มันดับเองได้นะครับแล้วก็การคราฟมันก็ใช้ไม้นะครับใช้ cherry wood นะครับทุกคนครับก็คือใช้ใบไม้ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้ฟางใช้อะไรนะครับซึ่งเราก็จะรู้สึกว่า มันจะใช้ยากนะทุกคนนะแล้วก็คบไฟนะครับ บางทีมันก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นมาเนาะแต่ตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้เกม lag นั่นเองนะทุกคนนะมันสู้การเอาบล็อกวางไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับเราก็พยายามนะครับ craft ให้เป็นบล็อก โคมไฟฟักทองนะครับเอามาใช้นะทุกคนนะซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่เจอปัญหาเรื่องการบั๊กนะครับหรือว่าการแหลกจากการวางโคมไฟเยอะๆนะครับ แต่ว่าใน Mini World เวอร์ชันปัจจุบันนะครับทุกคนครับเขาก็จัดมาให้เราเลยนะเราไม่ต้องทำ plugin โคมไฟฟักทองอะไรอีกแล้วครับทุกคนครับเพราะว่าเขาให้เห็ดเรืองแสงมาแล้วนะทุกคนนะซึ่งเราจะสามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วเราก็เอามา craft เป็นโคมไฟได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปดันโดนใช้ไอตัวคบเพลิงอันนี้แล้วนะทุกคนนะเราจะใช้เป็นโคมไฟนี้แทนนะครับซึ่งมันสามารถ วางตากฝนก็ได้นะครับแล้วก็วางสวยก็ได้นะเพราะมันสามารถเอาติดเพดานด้านบนแบบนี้ได้ด้วยนะครับเห็นไหม มันก็จะแบบ ใช้ได้ดีขึ้นนะครับใช้ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ดับด้วยนะทุกคนนะก็ ถือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องแสงสว่างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถเอาไอเห็ดเรืองแสงนะทุกคนนะมาปลูกได้ด้วยนะครับมาเพาะพันธุ์ขยายมันได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยเราก็จะต้องแบบพยายามเพาะพันธุ์ขยายนะครับเจ้าตัวฟักทองเพื่อมาทำโคมไฟฟักทองใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้โดนเอาออกไปแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นเพาะเห็ดแทนนะครับเป็นเพาะเห็ดแทนนะโดยที่เราสามารถเอาไอตัวถ่านหินนะครับทุกคนครับที่เราไปขุดมาได้เนี่ย10 อันนะครับทุกคนครับเอามาคราฟให้เป็นบล็อกถ่านหินแบบนี้นะมันจะเป็นบล็อกสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ เราก็เอามาวางนะทุกคนนะเทคนิคการวางนะครับสังเกตนะทุกคนนะว่าเวลาเราเอาบล็อกนี้วางนะครับแล้วเราเอาเห็ดวางนะทุกคน มันจะวางได้แต่ด้านบนนะครับแบบนี้นะครับเราไม่สามารถจะวางด้านข้างได้นะครับเนี่ยมันจะคลิกไม่ได้นะครับมันจะวางได้แต่ข้างบนนะครับแล้วทีนี้เวลามันลามนะครับมันจะลามจากข้างบนไปสู่ข้างบนก่อนนะทุกคนนะแบบนี้นะครับลามจากบล็อกนี้ไปสู่บล็อกนี้นะครับโดยลามผ่านด้านบนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับมันจะลามขึ้นไปไม่ได้ เพราะมันจะต้องลามจากผิวบนไปสู่ผิวบนเท่านั้นนะครับพอมันขึ้นเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถกระจายตัวไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการวางบล็อกจะต้องวางเป็นแนวนอนเท่านั้นนะครับแบบนี้นะทุกคนนะ วางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะลามออกมาด้านข้างได้นะครับมันจะลามออกมาด้านข้างได้แต่สังเกตว่า มันจะไม่สามารถลามมาทางด้านใต้ได้นะครับเห็นไหม มันลามไปด้านข้างได้แต่ลามมาด้านใต้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเน้นลอยนะทุกคนนะวางบนพื้นได้นะครับวางบนพื้นเรียบๆได้นะครับ แต่ว่า สังเกตนะทุกคนนะถ้าบล็อกอยู่ห่างกันแบบเนี้ย นะครับ1บล็อกนะครับตัวเนี้ย ด้วยความที่บล็อกตัวนี้นะครับพอมันลามมาแล้วมันก็จะถูกใช้ไป บล็อกตัวนี้นะครับมันก็จะไม่สามารถลามมาด้านนี้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะวางแท่ง ถ่านหินนะทุกคนนะเพื่อปลูกเห็ดนะครับให้วางเรียงกันยาวๆนะครับแบบนี้นะทุกคนนะแต่ให้ห่างกัน2ช่องครับแบบนี้นะครับแล้วด้านข้างก็พยายามเคลียร์นะครับออกไปโล่งๆแบบนี้ทุกคนนะเพื่อให้มันสามารถแบบ ลามได้นะครับเนี่ยเราจะวางห่างกันแบบ2ช่องแบบนี้ครับแล้วก็พยายามเอาเห็ดเพาะไว้ตรงกลางแบบนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวมันก็จะลามออกไปด้านข้างทั่วๆเองเนาะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเพาะเห็ดเรืองแสงนะครับเพาะเห็ดเรืองแสง ซึ่งเราสามารถเพาะแบบที่บ้านได้นะครับจากเอาน้ำมาล้างเป็นฟาร์มอัตโนมัติก็น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำล้างดูนะ แบบนี้นะครับพี่จะเอาน้ำเทลงไปตรงนี้นะทุกคนนะ ตึ๊บเห็นไหมมันก็จะสามารถใช้ล้างเห็ดนะครับแล้วก็เอาเห็ดไปรวมกันได้ เราก็สามารถทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติได้อยู่นะเพื่อใช้ เลี้ยงเห็ดนะครับทุกคนครับโดยที่เราจะเก็บเกี่ยวเฉพาะที่มันขึ้นด้านข้างแบบนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะไหลมารวมกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ปิดน้ำนะครับเดี๋ยวมันก็จะลามมาด้านข้างอีกเห็นไหมพอเราปิดน้ำปุ๊บมันก็จะลามซึ่งนะครับมันลามเร็วมากพี่บอกเลยว่าไอตัวเห็ดเนี่ยมันลามเร็วมาก คือแบบเข้า โตเร็วไม่เท่ามันอะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแค่ยืนมองอย่างเงี้ยมันก็ลามแล้วครับมันก็ลามไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาชีวิตในช่วงแรกนะเราไปขุดถ่านหินมาเยอะๆครับทุกคนครับแล้วเราก็มาทำเป็นฟาร์มเห็ดแบบนี้แล้วเราก็มาคราฟนะครับทุกคนครับเป็นโคมไฟ แบบนี้นะครับเอามาใช้นะมันจะดีกว่าการใช้ทัชแบบ เยอะมากนะทุกคนนะมันก็จะตัดปัญหาเรื่องทัชดับเวลาฝนตกอะไรนี้ไปได้เลยนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ